โลกทิพย์ไม่ขอไม่ให้ ไม่บอกไม่ช่วย นี่คือกฎ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ เวลาทำบุญไม่ชอบอธิษฐานขออะไร แต่เวลามีปัญหาเกิดทุกข์ขึ้นมา เกิดความน้อยใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาว่าไม่ช่วย ทำดีไม่เห็นจะได้ดี พานไม่อยากทำดีต่อไป ไปนั่นเลย อันนี้ไม่ดี เมื่อทำดีขอพรได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาให้ช่วย ในสิ่งที่ไม่เกินวิสัย หรือกรรมของผู้ที่มาขอพร อยากขอพรขอเถิดไม่ผิดเลย อธิษฐานเอา อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เทวดาช่วยต้องเปิดปาก เพราะคือกฎของโลกทิพย์ ทำความดีแล้วเราขอพรได้ไม่ผิด การอธิษฐานขอพรด้วยดวงจิตดวงใจที่ตั้งมั่น ศรัทธาในบุญกุศล ในคุณงามความดีของตนที่ได้สร้างไว้ สั่งสมไว้ดีแล้ว ในโลกสวรรค์ นรก และโลกทิพย์ต่างๆ ก็เกิดจากพลังจิตที่เรียกว่า บุญกรรม และบาปกรรมเช่นกัน แต่บุญกรรมและบาปกรรมนั้น เป็นบุญกรรมและบาปกรรมที่เขากระทำในโลกมนุษย์ ยุคที่เขามีชีวิตอยู่ พอมนุษย์ยุคนั้นตายไป พลังบุญบาปของเขากับพลังบุญบาปของเหล่าวิญญาณในภพภูมินั้นที่เสมอกันจะดึงให้วิญญาณดวงนั้นต้องไปประจำและใช้ชีวิตอยู่ในภพภูมิอันนั้น ซึ่งมี 31 ภพภูมิ แต่ละภพภูมิก็มีการแยกประเทศต่างๆเหมือนกับโลกมนุษย์ เพราะเหล่าวิญญาณมีความจำหรือสัญญาอยู่ในประเทศเหล่านั้นนั่นเอง วิญญาณของทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธ คริสต์ อิสลาม ฮินดู จิตของวิญญาณเหล่านั้น พวกเขาก็จะนิรมิตให้มีสิ่งนั้นเกิดขึ้นในโลกทิพย์ที่เขาอยู่ บุญที่พวกเขาสร้างมีมาก เขาก็จะเนรมิตได้ดีตามผลบุญของพวกเขา พวกที่เกิดในภพภูมิเปรต และในนรกภูมิ พลังบุญเขาไม่ค่อยมี จึงรับแต่ความทุกข์ทางกายและใจ เนื่องจากสวรรค์นรกและพรหมโลกเป็นโลกทิพย์ ทุกอย่างในโลกทิพย์สร้างมาจากพลังบุญหรือพลังด้านบวกในใจ พลังด้านลบจะสร้างอะไรไม่ค่อยได้ ถ้าสร้างได้ก็คงอยู่ได้แป๊บเดียว แล้วก็สลายไป โดยเหตุนี้พวกที่อยู่ในภพภูมิเปรตและในนรกภูมิ ต่างก็ต้องการอำนาจบุญจากมนุษย์ช่วยเหลือทั้งนั้น แต่กฎสวรรค์ห้ามไม่ให้เหล่าวิญญาณพูดขอความช่วยเหลือจากมนุษย์โดยตรง การขอพรควรเป็นการกระทำด้วยกายและใจที่บริสุทธิ์ ขั้นตอนเตรียมพร้อมเพื่อวิธีขอพรที่ถูกต้อง ตั้งจิตให้สงบและมีสมาธิ ก่อนที่เราจะสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใดก็ตาม อย่างแรกที่ต้องทำก็คือ การสงบจิตสงบใจ และตั้งจิตให้มีสมาธิ เต็มไปด้วยแรงเชื่อมั่นและความศรัทธา การที่เรามีสมาธิ จิตนิ่งจะทำให้ความคิดและจิตใจสงบ บริสุทธิ์ พร้อมรับพลังงานที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ต่อมาก็คือชำระร่างกายให้บริสุทธิ์ ก่อนไหว้พระขอพร หรือก่อนไปเยือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ควรชำระล้างร่างกายให้สะอาดบริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำ สวมเสื้อผ้าที่สะอาดและสุภาพ เหมาะสมกับกาลเทศะ ไปจนถึงการตั้งตนอยู่ในศีล ทาน ภาวนา เพื่อสำรวมกาย วาจา ใจ สิ่งเหล่านี้ก็นับเป็นการทำกายใจให้บริสุทธิ์ และต่อไปก็คือ รู้จักวิธีการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกต้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละองค์แต่ละท่านก็มีพิธีกรรมหรือวิธีการขอพรที่แตกต่างกันออกไป เราจึงต้องรู้จักก่อนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากำลังสักการะอยู่นั้นมีขั้นตอนการไหว้หรือต้องเตรียมสิ่งของอะไรบ้าง และขอพรในสิ่งที่ดีไม่เบียดเบียนผู้อื่น หากต้องการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ผล เรื่องที่เราจะขอต้องเป็นสิ่งที่ดี เกิดจากกุศลกรรมดี ไม่เป็นการขอที่เบียดเบียนผู้อื่น หรือเป็นการสาปแช่ง เช่น จะขอให้ตนเองและครอบครัว พบแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ทำการงานสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ แต่หลังจากทำตามวิธีขอพรแล้ว ก็ต้องหมั่นสร้างกรรมดี ขยันหมั่นเพียร และดำเนินชีวิตอย่างมีสติ ไม่ประมาท รวมถึงตั้งใจมั่น ทำตามเป้าหมายชีวิตของเราด้วยตัวเอง อธิษฐานเผื่อแผ่แบ่งปันส่วนบุญและกุศล แรงอธิษฐานที่บริสุทธิ์ไม่ใช่การทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่เมื่อเราได้ความสบายใจ ได้พลังที่ดีจากวิธีขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ก็ควรแบ่งปันสิ่งดีๆให้ผู้อื่นด้วย หลังจากที่ได้รู้วิธีขอพรที่ถูกต้องกันไปแล้ว หลายคนอาจจะสงสัยว่าการขอพรกับการบนบานนั้นเหมือนกันหรือไม่ ซึ่งก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเรื่องการขอพรกันอีกครั้ง การขอพรคือการที่เราไหว้ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพร ขอบุญบารมี เป็นการบอกกล่าว ขอโมทนาคุณความดีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปกป้องคุ้มครอง และอวยพรให้เราสำเร็จตามความตั้งใจ ไม่ใช่การบอกกล่าว ขอให้สำเร็จ แล้วนำสิ่งของไปถวาย แต่จะใช้เพียงอามิสบูชาตามหลักศาสนา เช่น ธูปเทียนดอกไม้ในการไหว้เป็นต้น ขณะที่การบนบานคือการเอาสิ่งของเครื่องคาว เครื่องหวาน หรือการแสดงมหรสพต่างๆ ไปติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าหากเราสำเร็จตามที่ตั้งใจจะมาถวายข้าวของเครื่องใช้ หรือถวายการแสดงตามที่ได้บนเอาไว้ ซึ่งตามความเชื่อแล้วไม่เป็นการดีต่อตัวเราเองเลยค่ะ เพราะฉะนั้นหากเราไปบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ซึ่งละกิเลสแล้วนั้นไม่สมควรอย่างยิ่ง แต่สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในระดับที่ต่ำกว่า เช่น เจ้าที่เจ้าทางที่ปกป้องคุ้มครองบ้านเรือน บรรพบุรุษ หรือบุคคลสำคัญที่เคยสร้างคุณงามความดี จนเป็นที่เคารพสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้อาจจะยังต้องการเครื่องเซ่นไหว้อยู่ ดังนั้นการถวายเครื่องเซ่นไหว้เมื่อสมควรปรารถนาจึงสามารถทำได้ตามความเหมาะสม อย่าลืมนะคะว่าวิธีการขอพรควรเป็นการกระทำด้วยกายและใจที่บริสุทธิ์ โดยเฉพาะถ้าเป็นการไหว้สักการะพระอริยบุคคล พระพุทธรูป สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนา ไม่ควรนำเครื่องเซ่นไปถวาย ยกเว้นสิ่งของอามิสบูชา อย่างธูปเทียนดอกไม้ รวมถึงใจอันบริสุทธิ์ ขอพรอย่างมีสติ รวมถึงหมั่นสร้างกรรมดีด้วยตัวเอง รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไร เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ พลังบุญเหล่านั้นก็จะส่งเสริมให้เราประสบแต่สิ่งที่ดี และสามารถประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้ค่ะ และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ขอให้ท่านผู้ฟังประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี การคิดดีพูดดีทำดี และมีน้ำใจกับผู้อื่น เชื่อว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเราอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ